อ้าว โปรดิวเซอร์คนนั้นมีธุระอะไรกับฉันเหรอ อนาคตท็อปไอดอล ฮานามิซากิจ้ะ นี่คือความสามารถของระดับหัวกะทิในรุ่นไงล่ะ ซาบซึ้งถึงการเสียสละของพี่สาวซะเถอะนะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป จะต้องแพ้ให้กับคนที่ไม่อยากแพ้ ไม่อยากที่จะยอมแพ้เด็ดขาดเลย เพราะแบบนั้นแหละ เลยมีเรื่องอยากจะขอร้องโปรดิวเซอร์นะ คงมีอะไรที่อยากจะพูดละสิ ถ้าพูดถึงขนาดนั้นจะแสดงให้เห็นเอง อัจฉริยะจอมปลอม ที่จะสานฝันให้เป็นจริงนะ ที่ฉันเล็งเอาไว้คืออันดับหนึ่งเท่านั้น เพราะตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นไอดอลอันดับหนึ่งของโลก เพราะงั้น ฉันไม่หนีอีกแล้ว โปรดิวเซอร์ มองจากตรงนั้นให้ดีล่ะ การดิ้นรน ครั้งสุดท้ายของฉันคนนี้ Gakuen Idolmaster